อ่ะพี่ถือเอง
โอ้ครับ โอ้ครับ ไปครับ
โอ้ ขอบใจมากค่ะ
ส่งกล่องให้
อ่ะ ไป แกะเบิ่งมันหั่นน่ะ ไป
แกะเบิ่งครับมา
โอ้ย
ครับ
ไม่ได้แกะหรอก
แกะเลย แกะเลย เพิ่นอยากให้แกะเลย มา
บ่แกะ แกะ ไม่ได้แกะ
มา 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 เสื้อยังมา
บ่แกะ
บ่ฮู้ว่าแล้วแกเป็นลูกระเบิด เจ้าตายถิ่มซื่อๆ เลย <laughs> เอา เพิ่นอุตส่าห์เพิ่นฝากมา แกะเพิ่นเบิ่งเนี่ย เพิ่นอยากให้อ่านฮอดชื่อ คุณน้ำ คุณโอ แล้วก็ผู้ใดเพิ่นชื่อคุณหยัง การดา การตา มาคะสิทธิ์ นี่ เห็นบ่ มาอ่านให้เพิ่นแน่นี่ โอ้ย แม่นแนวเจ้าเขียนคิ้วเนาะ กระจกเจ้าคือใหญ่คักเลยนะ <laughs> โอ้ย กูตาย เพราะว่าเพิ่นส่งแป้งพับมาให้เด้
ใช่
นี่แหล้วในกล่องนี่แหละ ข่อยเป็นหยังข่อยอยากให้เจ้าเปิด ฮะ
อ้ายใครวะ
ห้วย นี่มาเบิ่งชื่อก่อน อ้ายเจ้าจั่งใด เบิ่งชื่อก่อน นี่ครับผม เอา ให้เจ้าเปิดเอง เอา เอา กินนมก่อนก็ได้
คือบ่ให้เย็นนี่
มันเย็นจั่งใด ข่อยเพิ่งซื้อมาหั่นเนาะ
เนี่ย
ส่งหิวเด้เจ้า
หิวมาก หิวแบบไม่
โอ้ หิวตัวเนาะ
หิวตาย
บ่ได้พ้อกันหลายมื้อ
จ้า แม่น เป็นจั่งใด
นี่ไหนไปเบิ่งงานเนาะ
เป็นจั่งใดล่ะ
สิได้ไปเบิ่งงานอีกเลยนี่
ว่าหั่น
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย ไตตันมาอร่อย อิหยัง ลิ้นมันก้าน
เบิ่งลิ้น
ลิ้นมันก้าน
ลิ้นมันก้าน ลิ้นก้านอยู่แล้วนั่นแหละ
ลิ้นก้าน หากินหมานลิ้นก้าน
บ่ได้หากินหมาหรอก
กินหมาน
ได้
หากินดี หากินหมาน
จ้า
ลิ้นก้าน คนลิ้นก้าน
เขาบอกว่าสักทีเดียว บอกเฮ็ดได้ไง
อาจารย์พี่โอ ไอ้เชื่อคุณพี่โอหรือเปล่า
ฮะ
โยเชื่อคุณพี่โอหรือเปล่า
70 ไอ้เจ้า
อิหยัง อิหยังก็จะว่าหยังวะนี่
70
70 งวดที่แล้วก็บอกเลขเขาบ่ถืก เลข 60 เจ้าเนี่ย
ถืกที่ละออกฮานอย
ฮะ ออกฮานอย ข่อยจะฮู้เรื่อง ข่อยบ่ฮู้จักเลขฮานอยจักเทื่อ เอาเบิ่งนี่ เบิ่ง เบิ่งนี่
นี่คือของพี่โอ๋ใช่ไหม
เอานี่ คุณสุการดา มาคสิทธิ์นี่ สุการดา มาคสิทธิ์นี่ แกะเบิ่ง ห่วย ข่อยสิ อย่าได้เตตัน ห่วย บางเทื่อเพิ่นฝากเงินมาในนี่ ก็ยังว่าเปิดเบิ่ง ก็ยังว่า
เจ้าตัวเปิด
เจ้าก็ย้านปานนั้นบ่ได้ เขาว่าลูกระเบิดซื่อ
ๆ มันก็ย้านเลยนะ เจ้าบอกว่าระเบิด
เอา สิเปิดให้เพิ่นเด้อ แต่เพิ่นย้านอิหยังเพิ่นดอก หันมาเบิ่งติล่ะ ห่วย แกะเนี่ย เตรียมเก็บไว้ใส่ถังขยะเลย โถ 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 เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ไหน
โอน นี่หันมาเบิ่งในกล่องเลยนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับผม เบิ่งก่อนเลย
โทรศัพท์
แม่นบ่ มีหยังแหน่ เอา หยิบออกให้เพิ่นเบิ่งคนละอัน
ค่ะ
เอา หยิบออกให้เพิ่นเบิ่งคนละอัน อันนี้หยังนั่น
เขียนคิ้ว เออ
ต่อเขียนคิ้ว
แต่งหน้าปัดแก้ม
นี่ครับ โอ้ แป้งพับ ตลับทองมันคืออีหยังเนี่ย ตัวนี้เรียกอีหยัง กันแดด
กันแดด
ผิวผ่องเป็นยองใย นะ ผมขออนุญาตเอาออกมาให้เบิ่งให้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นค่อยบ่ขาดตกบกพร่อง บ่ขาดตกตกหล่นบ่อนใดเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าของที่เพิ่นส่งมาให้สมบูรณ์แบบนะครับผม โอ้ย น้ำหอม
เอ้า ว้าว ขอบคุณค่ะ
ยี่ห้อหยังนี่ ไม้กฤษณา โอ้ย น้ำหอม ยี่ห้อน้ำหอม ว่าแม่นเห็นโทรศัพท์ข่อยเป็นกระจกสัตว์บ่เดี๋ยวนี้ ว่าแม่นเซ็ตเล็งเลยบาดนี้ ตัวนี้อีหยังนี่ ห่อใส่กระดาษทิชชู่มา เอาเปิดเบิ่ง เปิดให้เพิ่นเบิ่งนี่ โอ้ย ว่าแม่นเซ็ตเล็งเลยบาดนี้ คิ้วจอดกันปานอันนี้ ปานลิงบาดนี้ เอา เอา คิ้วก็จอดกันปานลิงบาดนี้ ตัวนี้อีหยัง เจล เจล เจล
เอาไอ้เมียเยี่ยวอยู่
นี่เดี๋ยวเจล
เจ้า
โอ้ย ข่อย
ใส่อะ
ใส่บ่เป็นนำหมู่ดอก ข่อยบ่เคยใส่เลยเทื่อเนาะ โอ้ย แต่เพิ่นให้หลายอย่างคักเลย พี่ บางทีล่ะ เจ้าไปเรียนแต่งหน้าได้เลยเด้นี่ ปาดสีทาเล็บบาดนี้
ว้า
คักบาดนี้โอ้เจะสีน้ำหอมจะอยู่ได้ใส่คักนะ
เนี่ยมัน ฮะ ถ้าคิดกระเดียมด้วย
เออ
จงไม่
อืม โอ้แป้งพับแป้งพับ
แม่นจ้า
โอ้ยสุดนี่ขอยันคอย
เบอร์
ถึกแบนนี่แล้ว
ถึงยังก่อน
ทางหัวมัน
ยังพี่แบน
แบนกินอยู่ในเซเว่นนะ
เอาสิ ไหนลูก กินสิมันบอก
โอ้ มึงอาบน้ำแล้วพี่น้อง นาย
ไหน
หนานาย
จ้าว่าไม่กินเขาเนี่ยจ้าจ้าไม่กินเขาค่ะ
เอา โอ้ยจะแกงคักยังแน่ใส่ประเด็น
เก็บไว้ได้เนาะ
เขาแก่จังซี มึงสิบอก
ชีวิตเผลอ
เออแกะตัวนี้ออกมาก่อนนี่นี่เออ
ไป
นี่ นี่เจ้าบอกถามหากองดำมันบ่นี่นะกองดำ
ใช้แบบอย่างนี้ เต็ม ค่ะ อืม โอ้ no
ของใหม่ตัวละ มันมาคักเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย
คิวว่าแม่นลิงจอดกันเป็นลิงเลย ลองเพลงให้เพิ่นฟังคำไหนเพิ่นบอกนี่
โอ้ยอย่าว่าเถอะ
อ๋อนี่เด้
หนูสอนของหนูก่อน
ซ่อม
มาลองกันฟังง่ายๆดิมันบ่ได้ดอก
เจ้าหูบ่200,000วิวเด้
ช่างจะกี่วิวเนาะขี้เดียดรอใส่กู
ผู้ใดรอใส่เจ้า ฮะ ไปหาว่าเด้มีผู้ใดรอใส่เจ้าพวกคนดอก
เงินบ่ได้นำจักบาท มันขันได้อะ
มีดอกมีผู้ใดรอใส่เจ้าจักคนดอก ข่อยยังเอาให้เจ้ากินอยู่ข่อยยังบ่ได้รอใส่เจ้าเลย
มันก็ต้องเป็นจังซั่น
อีหยังมันต้องเป็นจังซั่นอีหยัง
น้องข่อยก็ให้หลาย
โอ้ลูกแรงนั่นนะ
กินข้าว นะ
ดูอีกจะต้องนุ่มเลย
น่ะ
โอ้ ด่าคนนี้
อืม
ไปตามชีวิตเราเราบ่สมประกอบ เจ้า
ไปผู้ใด ว่าใครเด้อ
นะเขาบ่ได้ว่าเจ้าดอก สำใดสำหนึ่งข่อยบ่มาสิกล้าว่าเจ้า
จ้านะ
โอ้
ขอเงินไปกินของนี่นะ
โอ้ยพ่อหน้าว่าเป็นแต่เงิน ไม่ได้ให้เงิน กิฟนี่ผม
ว้าว กูดมากเลยค่ะ
อ่านซื้อเพิ่นแล้วยังเจ้าน่ะอ่านซื้อเพิ่นแล้วยัง
อ่านซื้อ
พูดซื้อ ซื้อเพิ่นอยู่พุ่นพุ่น
อยู่
โอ้ย ไอ้พี่น้องมันฝากของมาให้ เอาเอา แป้งพงแป้งพับ โอ้มันเรื่องของใหม่ของเก่า
เยี่ยวเนี่ย
เยี่ยวของเจ้าตัวเอาให้เจ้าไปแล้วตัว นี่ก็กำใส่ผีไปแห้ง
เจ้าเนี่ย
ตัวนี้เขาบ่ฮู้ดอกว่าเป็นอหยังเราห่อใส่กระดาษทิชชู่มาให้นี่ เปิดเบิ่งก็ได้ ว่างก่อนก็ได้ตัวนี้
โอ้ยไปเอาเงินมาให้กินของเนี่ยข่อยสิเข้าห้องข่อยสิเข้าไปแก้ในห้องพวกข่อยโป้
นี่เปิดตัวนี้ โอ้
ข่อยโป้แห้งอีหลีจ้า
โอ้หูโตอยู่บ่เดียวนี่ เออ ไปแต่งโตมาดีๆเด้อจะค่อยมาเอาเงินเด้อ <laughs> สิบ่ได้เด้อเจ้า เออ ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพนกมาเอาเงินนี่ครับผม